สวัสดีครับสวัสดีนะฮะกับคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับผมดีเจไก่ครับกับทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีขณะนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านไผ่ตาโมนั่นเองนะครับนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะฮะ ไผ่ตาโมครับนี่นะฮะ นะก็จะมาทำการนะฮะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ โควิด สิบเก้า นะฮะหรือว่าเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนานั่นเองฮะให้โรงเรียนไผ่ตะโมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนไผ่ตะโมครับ นี่นะฮะ เมื่อสักครู่นี้มาเมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ที่ โรงเรียนวัดบางสามนั่นเองนะฮะตอนนี้มาที่ โรงเรียนไผ่ตะโมอีกแล้วนะฮะ ก็อีกหนึ่งโรงเรียนนะฮะที่มาดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับนักเรียนนั่นเองนะฮะจะได้ สบายใจครับ จริงๆนะฮะการศึกษาเนี่ยมันสำคัญนะฮะกับเยาวชนของเรามากครับแล้วปรากฏว่าพอเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะพอมันเข้ามาอีกรอบหนึ่งปัญหาก็เกิดนะฮะกับนักเรียนอีกเช่นเคยฮะอาจจะเรียนกันไม่ทันกันบ้างนะฮะเพราะว่าโรงเรียนก็ต้องหยุดเรียนอีกนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น เด็กๆสบายใจได้นะฮะวันนี้ดีเจไก่นะฮะแล้วก็ทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีนะฮะก็จะมาช่วยให้นักเรียนได้เรียนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับด้วยการนะฮะมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่โรงเรียนบ้านไผ่ตาโมนั่นเองนะครับอ่ะมาดูการทำงานกันนะครับ ขอบคุณมากครับอันนี้มีทักทายเข้ามานะฮะมีทักทายเข้ามาแล้วนะฮะอ่าเอกนะฮะเด็กใต้สุราษฎร์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณสนองด้วยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสนองฮะสวัสดีนะครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่นะฮะทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมกันแล้วครับเตรียมพร้อมนะฮะ คือผมอะมีเครื่องมืออยู่นะครับผมอะมีมีเครื่องมืออยู่นั่นเองนะฮะก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือนะฮะพร้อมที่จะช่วยเหลือครับ ให้กับบรรดานักเรียนนะฮะ สาวท้ายสนามวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ท้ายสนามนะฮะสาวท้ายสนามวันนี้ไม่ได้อยู่ท้ายสนามครับ เออ เออพี่อะไรเนี่ย สิริทศนะฮะสวัสดีครับนี่สวัสดีนะอู่ช่างแดงด้วยนะฮะสวัสดีกับพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะทำการฉีดพ่นนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมขอดูพิกัดนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะว่า จะเข้าตรงไหนบ้างนะครับ นี่รัตนาฮะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ อัศวีสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะฮะพี่เสริมครับสวัสดีครับ นี่นะฮะโรงเรียนนะฮะบ้านไผ่ตะโมสู้ๆครับนี่อัศวีครับสู้ครับ เราจะให้เด็กๆเนี่ยได้กลับมาเรียนกันไวๆนั่นเองนะฮะเราจะให้เด็กๆเนี่ยกลับมาเรียนกันไวๆครับ ตอนนี้โรงเรียนปิดอีกแล้วครับโรงเรียนปิดอีกแล้วนะฮะ ดูครูใหญ่โรงเรียนนี้ครับเหมือนพะโลงเลย นู่นนะฮะครูใหญ่ครับครูใหญ่ผอครับผอฮะนี่ฮะผอดูผอกวาดนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับดูผอขยันมากครับ โรงเรียนไผ่ตะโมเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะฮะที่สวยงามครับสวยงามนะฮะสะอาดสะอ้านครับสวยงามฮะ พี่มารุตครับสวัสดีครับ พี่สำเริงด้วยฮะสวัสดีครับ เอกนะฮะเด็กใต้บอกว่าสู้ๆครับกำลังใจให้ครับผม มานี่นะฮะหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะฮะทีมพิทักษ์สุพรรณบุรี นะฮะ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อครับ ไปพร้อมลุยครับพร้อมลุย อ่ะจีจี้ถือให้ทีครับพร้อมลุยครับพร้อมลุย ลงไม่ได้ มันไม่ตรงอ่ะ ฮะ
อุ้ยเรือแล
หน้ามันกระดกอ่ะ หน้ามัน รัดดูว่าเกียร์ว่างเปล่า เอาเอาให้ดึงเบรกมือไว้ดึงเบรกมือไว้
สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยว รอทีมแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังจะเอารถออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะโควิด สิบเก้า กันนะ ตอนนี้เราเป็นภารกิจที่สองนะคะสำหรับขณะนี้อยู่ที่ โรงเรียนบ้านไผ่ตะโมนะคะ อยู่ที่สองพี่น้องเช่นเดียวกันนะคะ ก็ นำโดยดีเจไก่นะคะ มากับนะพี่พิเชษนะคะพี่พิเชษนะคะนี่นะคะ อีกหนึ่งในทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีของเรา แล้วก็จะมี พี่รัฐนะคะชอเจริญ มอเตอร์นะคะหรือว่ารัฐไดนาโมนะคะมาด้วยนะคะปกติจะมีพี่ต่ายอีกหนึ่งคนค่ะพี่ต่ายนะคะ พี่ต่ายนะคะเจ๊ตุ่มผักสดนะคะ วันนี้ติดภารกิจนะคะไม่สามารถมาปฏิบัติภารกิจหน้าที่ของเราได้ เสื้อขาวก็จะเป็น อาจารย์วิทยาสีทองหรือพี่วิทยาของเรานะคะเมื่อสักครู่นี้พาไปที่โรงเรียนวัดบางสามแล้วนะคะ น้าหน่วยไปไหนเนี่ยน้าหน่วย น้าหน่วยก็เป็นอีกหนึ่งนะคะผู้ที่ติดต่อเรามานะคะให้มาปฏิบัติการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อสำหรับที่นี่นะคะ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีกับคุณเอกนะคะ สวัสดีกับคุณสนองนะคะ สวัสดีกับคุณเอกเด็กใต้สุราษฎร์ค่ะ สวัสดีกับคุณพิธิพงศ์นะคะ สวัสดีคุณสุพจน์ทองมั่นนะคะ สวัสดีกับปู่ช่างแดงนะคะ สังกัดแดงประดิษฐ์สั่งมาแรงค่ะนี่นะคะ ขอบเอ่อสวัสดีกับเอ่อพี่สิริทศด้วยนะคะ แล้วก็ สวัสดีกับนะฮะเจรัตนาค่ะนะคะน้องรัตนานะคะสวัสดีด้วยนะคะ นี่แหละที่สังคมต้องการ โอ้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เสริมค่ะ สวัสดีกับคุณอัศวีด้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะฮะน้าหน่วยน้าหน่วยนะหน่วยวัดไผ่โรงวัวนะคะ นี่ ทีมเรือจะรู้จักกันดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้าหน่วยนะคะ แล้วก็พี่วิทยาสุทองค่ะ นะด้านนี้พี่เจ๊ไก่ของเรานะคะนี่ เราไม่ได้ดู เดี๋ยวจะเริ่มปฏิบัติการกันแล้วนะคะ วันนี้ดีเจไก่ไม่ได้ไปถ่ายทอดสดเรือนะคะไม่ได้ไปไร้เรือนะคะไม่ได้ไปไร้รถไถนาซิ่งนะคะ วันนี้มากับ การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านไผ่ตะโมนะคะที่นี่ก็ถือว่าให้ความสำคัญนะคะกับความปลอดภัยนะคะของเด็กๆแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับบรรดาคุณผู้ปกครองด้วยก็จะมีคณะ เจ้าหน้าที่นะคะบุคลากรของโรงเรียนนะคะมาดูแล อำนวยความสะดวกให้กับเราด้วยนะคะ ต้องขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะคะ โรงเรียนที่นี่มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่ง โควิดคราวที่แล้วนะคะท่านผอ.ก็ติดต่อให้เรามา ปฏิบัติการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะถือว่าเป็นโรงเรียนเริ่มต้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับโควิดรอบสองนะคะ เป็นการป้องกันกันล่วงหน้าเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านนี้นะคะเห็นท่านผอ.แวบๆนะคะนี่นะคะ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นอยู่นะคะท่านลงมือ เก็บกวาดโรงเรียนเองเลยค่ะดูแลโรงเรียนด้วยตัวเองเลยนะคะนี่นะคะท่านผอ.นะคะ ก็มายืนอยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีพี่เสริมนะคะ สวัสดีคุณเต๋าค่ะ คุณอัศวีบอกว่าสู้ๆครับพี่ไก่นี่ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ กำลังใจนะคะจากคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ พี่เสริมบอกเอาไปเลยล้านไลค์นี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณด้วยนะคะ คุณเอ่อพี่เอกเด็กใต้สุราบอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีคุณสำเริงนะคะสวัสดีคุณมารุตค่ะ สวัสดีคุณเบิร์ตนะคะสี่สองแปดเก้าเนาะแล้วก็สวัสดีคุณเอ็มเอ็นดูโลวังเจ้านะคะ สวัสดีจากนะคะ พี่สาค่ะเจสาหน้ามนคนช่างจอนี่นะคะมาจากรายการชีวิตเสียงหวานค่ะนะสวัสดีด้วยวันนี้เรามาเยือนกันที่วัดไผ่ตะโมนะคะ โรงเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ตะโมไม่ใช่วัดโรงเรียนบ้านไผ่ตะโมเออนะคะ สู้ๆครับจาก เอ็ม เอ็น ดูโรวังเจ้านะคะปฏิบัติการเริ่มต้นแล้วนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชม ยังไม่มั่นใจว่าจะไปซ้ายหรือขวาก่อนนะคะ เดี๋ยวจีจี้จะต้องดักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายข้างหน้าให้ดูนะคะ คุณสำเริงบอกสุดยอดครับ คุณเบิร์ตสี่สองแปดเก้าบอกสู้ๆครับแล้วก็คุณบอยบ้านล่างสู้ๆครับพี่กายขอบคุณด้วยนะคะ คุณเอ็มเอ็นดูโรวังเจ้าบอกว่าเป็นกำลังใจช่วยด้วยครับนี่นะคะ รวมด้วยช่วยกันเนาะ อะไรที่เราสามารถช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปนะคะ จิตอาสานะคะสำหรับทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีนะคะที่ไหนต้องการติดต่อมาให้เราไปปฏิบัติหน้าที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแบบนี้ให้ก็สามารถแจ้งความประสงค์มาที่ดีเจไก่ได้เลย อ่าไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนในเรื่องของยาฆ่าเชื้อนะคะก็สามารถที่ ที่จะเอ่อต้องบอกว่า สนับสนุนยาฆ่าเชื้อให้เราได้นะคะติดต่อมาได้ที่ทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีเลยค่ะ รู้สึกว่าเขาจะมาด้านนี้ก่อนนะคะคุณคุณผู้ชม มาที่บริเวณอาคารนี้นะคะของเดิมนะคะ อยู่ข้างในแล้วก็ เอ่อไปยังข้างบนด้วยนะคะชั้นสองนะคะ เขามีชั้นสองด้วยนะคะ ก็ฉีด บริเวณ เอ่อ ด้านนี้นะคะ กำลังเริ่มแล้วนะคะสำหรับปฏิบัติการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะที่โรงเรียนบ้านไผ่ตะโมนะคะสองพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่เจี๊ยบด้วยมานิดนรเอี่ยมนะคะสู้ๆครับขอบคุณครับ สวัสดีคุณจักรพงศ์ค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าจีจี้อ่านข้ามใครไปขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะสวัสดีพี่บอยบ้านล่างนะคะสู้ๆค่ะพี่ไก่นะคะ สวัสดี พี่เบิร์ดสี่สองแปดเก้าลุยครับพี่จีเจไก่นี่นะคะฉีดไปยังด้านบนนะคะด้านบนด้านบน ก็ เป็นอาคารเรียนสองชั้นนะคะ มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างตอนนี้เราก็ฉีดขึ้นไปยังชั้นบนเลยนะคะ ด้านในห้องเรียนเดี๋ยว ทางคุณครูเขาก็จะมีการทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะไป เช็ดถูกันนะคะส่วนเราก็อยู่บริเวณรอบนอกนะคะ คุณพี่จักรพงศ์บอกเยี่ยมเลยนี่นะ พี่เกษาบอกว่าใช้ได้เอ่อใช้เอ่อได้ใช้บริการอีกแล้วใช่แล้วค่ะนี่นะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีแต่จริงๆแล้วไม่อยากกลับมาเลยนะคะอยากจะให้โควิดมันหายไปค่ะ สวัสดีคุณเยเบรสนะคะสวัสดีทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีจ้าสวัสดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีหนุ่มอลงกรด้วย นี่นะคะกำลังทำการฉีดพ่นอยู่ข้างในนะคะ ก็เป็น พื้นที่ที่เด็กๆเขาต้องใช้นะในการ เรียนหนังสือนะคะทำกิจกรรมกันนั่นเองค่ะก็มีการฉีดพ่นยากันอยู่ตรงด้านในนะคะ นานาดีเจไก่นะดีเจไก่ เข้าซอกค่ะ ก็ตรงนั้นน่าจะเป็นโซนบันไดนะคะที่ขึ้นไปชั้นสองนะคะ สวัสดีคุณเบ้งค่ะ สวัสดีลงสีช่างโกด้วยนะคะ สวัสดีตาไมนิยมแปะค่ะ สวัสดีพี่อุ่นเรือนนะคะพี่อุ่นเรือน อ๋อ น้าโกบอกว่าฉีดน้าหน่วยด้วยจะดีเหรอคะ น้าหน่วยน่าจะปลอดเชื้อนะ สวัสดีหนุ่มเพชรด้วยนะจ๊ะสุดยอดสุดยอด สวัสดีพี่ก้องค่ะนี่ไร่ที่สองนะคะไร่ที่สองโรงเรียนที่สองภารกิจที่สองค่ะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะที่โรงเรียนบ้านไผ่ตะโมนะคะคุณผู้ชม พี่ก้องรำซิ่งนะคะพี่ก้องรำซิ่งบ้านสุดนะคะ ทีมแข่งเรือของเราค่ะ สวัสดีคุณพงศธรด้วยนะคะสวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะท่านนะน้าหน่วยนะคะน้าหน่วยลากสายเราค่ะ พี่วิทยานะคะแล้วก็มี พี่รัฐนะคะพี่รัฐไดนาโมนะคะ ในทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีของเราแล้วก็มีพี่พิเชษนะคะวันนี้ค่ะพี่ต่ายนะคะพี่ต่ายไม่ได้มานะคะ ก็ทุกคนก็สละเวลามานะคะสำหรับการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในครั้งนี้นะคะ เราไปไหนกันต่อนี่นะคะด้านนี้ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น ท่านผอค่ะผอก็มา ดูแลความเรียบร้อยให้เราด้วยนะคะ อำนวยความสะดวกให้กับพวกเราค่ะแล้วก็มีคณะคุณครูนะคะ สวัสดีคุณนินหนองโพด้วยนะคะนี่นะคะถือว่าทำให้ความสนใจดูแล กับภารกิจตรงนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะด้านนี้นะคะนี่นะคะ ท่านผออยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีทีมงานด้วย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ น่าจะวันนี้น่าจะเข้าห้องด้วยนะคะ เอา ฉีดไปยันด้านบน ราว ตามราวราวเขาเรียกว่าอะไรนะราวระเบียงใช่ไหม ก็ต้องดูในห้องก่อนนะว่ามีการเก็บอุปกรณ์ สมุดหนังสือเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าบางครั้งมันน้ำยามันอาจจะเปียกได้นะคะ เราสูดไปได้ไหม ก็เป็นห้องเรียนนะคะห้องเรียนของคุณครูไทยก็โต๊ะนักเรียนนะคะ ก็จะประมาณนี้ สุดยอดครับนี่นะพี่ไก่และเขียวซิงขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณธีรพลค่ะสวัสดีคุณสุทินด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะก็เป็นอาคารเรียนสองชั้นนะคะ ก็มี จุดขึ้นไปชั้นบนนะคะบริเวณ ราวระเบียงนะคะที่บางครั้ง มีการ จัดกันนะคะสำหรับ นักเรียนนะคะ แล้วก็ ในห้องนะคะเพราะว่าอุปกรณ์บางครั้งยังไม่ได้เก็บนะคะพวกหนังสือสมุดอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะเปียกน้ำยาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอาศัยนะคะบรรดา คุณครูนะคะเข้าไปทำการเช็ดถูกันนะคะ สวัสดีกับคุณสมบัตินะคะคุณสมบัติสับเทาทองนะคะบอกสุดยอดเลยขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะสำหรับ การรับชมนะคะกับปฏิบัติการฉีดพ่นยา ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ของทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีนะคะโดยดีเจไก่นะคะ จริงๆเราก็อยากเข้าไปในห้องเรียนนะคะแต่ว่าบางครั้งต้องดูเรื่องของสถานที่ด้วยเนาะ ก็อาจจะฉีดได้ตามพื้นนะคะ เพราะว่าตามชั้นหนังสือนะเอ่ออาจจะมีพวกอุปกรณ์การเรียนอยู่นะคะ เขี่ยถึงได้ ไปกันต่อเรื่อยๆนะคะไปกันต่อเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะไปทางด้านนี้แหละค่ะ อันนี้พี่รัฐนะคะพี่รัฐ พี่รัฐชอเจริญมอเตอร์ไดนาโมนะคะอยู่ที่ตลาดสมพงษ์ค่ะก็มา อาสามาปฏิบัติภารกิจหน้าที่กับเราวันนี้ด้วย ต้องเลยบอกว่าขอบคุณทีมงานมากๆนะคะอันนี้จริงๆแล้วเป็นภารกิจเร่งด่วนนะคะดีเจไก่ได้รับการติดต่อไปเมื่อวานนะคะเมื่อวานรู้สึกว่า ตอนกำลังกลับมาจากการไปถ่ายทอดสดเอ่อแข่งขันเรือนะคะ ก็รับภารกิจทันทีเลยทีเดียวค่ะบอกว่าให้มาช่วยฉีดยาฆ่าเชื้อให้หน่อยนะคะก็เราก็รีบมากันทันทีเลยนะคะ แล้วก็ทีมงานของเราก็ไม่รีรอด้วยนะคะก็รับปากเลยนะบอกว่าได้เลยได้เลยนะพี่รัฐไดนาโมนะคะแล้วก็พี่พิเชษทางด้านนู้นนะคะพี่พิเชษ จริงๆแล้วเอ่อนะคะพี่ต่ายอีกหนึ่งคนนะคะพี่ต่ายอีกหนึ่งคนนะคะที่จะเห็นอยู่กับทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีนะคะแต่วันนี้พี่ต่ายติดภารกิจนะคะ ไม่สามารถมาปฏิบัติหน้าที่ได้มีดีเจไก่ค่ะ วันนี้ไม่ไลฟ์สดนะคะวันนี้ไม่ไลฟ์สด พี่ไลฟ์ให้แทนแล้วกัน ติดตามกันต่อไปนะคะเอ่อเรื่องราวของการแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถไถนารุ่นหรือว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งเรือก็ดีนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรมาประชาสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวดีเจไก่ก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วกันเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับน้าหน่วยนะคะน้าหน่วยบอกว่าอ๋อการแข่งขันเรือที่บางสามเดี๋ยวต้องรอการประชุมอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีการเลื่อนหรือเปล่านะยังไงก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับบรรดานักขับเรือทุกท่านด้วยละกันเนาะ ให้ได้ไปต่อนะ เพราะว่าหลายๆสนามนะคะเริ่มทยอยแบบว่า เอองดงดงดอะไรเงี้ยค่ะนะมาแข่งเรือก็นะ พี่เกษา สวัสดีคุณลุงวารินค่ะ สวัสดีพี่บอยมังคุดนะคะน้องบอยน้องบอยน้องบอย แล้วก็ คุณสมบัติสำเภาทองบอกเสียงไม่ดังใช่ไหม เสียงดังไหมเอ่ย จิตี้พูดเบาไปหรือว่าจิตี้ไปปิดลำโพงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปทางไหนต่อนะคะ เดี๋ยวตามตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าจะมาทางด้านนี้ค่ะ สวัสดีคุณจิ๊บแอนนะคะ สวัสดีคุณลุงวารินนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านไผ่ตะโมนะคะ อยู่ที่สองพี่น้องนะคะ มากับทีมพิทักษ์สุพรรณบุรีค่ะ โดยดีเจไก่นะคะ ก็นำทีมมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ที่นี่นะคะ ได้ยินเสียงเราไหมเอ่ยนะที่บอกเสียงไม่ดังนะ คุณสมบัติเสียงดังหรือยังคะ หรือที่พูดเบาไป อ๋อไป รอบนอกรอบนอก ก็ ต้องบอกว่า โรงเรียนเพิ่งจะมีงานไปนะคะสำหรับการจัดจัดกิจกรรมใน พิธีวางศิลาฤกษ์สนาม บี บี แอล เจมทองนะคะจัดไปเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะพอจัดงานปุ๊บนะคะท่านผอ.ก็สั่งนะคะมาเคลียร์พื้นที่เลยทันทีค่ะ นี่นะคะ ก็อยากให้นักเรียนแล้วก็บรรดาผู้ปกครองรวมถึงนะคณะบุคลากรที่นี่นะมีความมั่นใจเนาะ ในเรื่องของความปลอดภัย จากเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะมันกลับมาอีกแล้วนะเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันดูแลนะคะ สวัสดีช่างหนุ่มนะคะสวัสดีโป๊โป๊ด้วยค่ะสวัสดีคุณธนวัฒน์นะคะสวัสดีคุณธนรินทร์ค่ะ เข้าไปข้างในแล้วนะคะ มีความต้นสียาเลยค่ะ นี้น่าจะเป็นโรงอาหารนะคะเป็นด้านในเป็นโรงอาหารนะ ตอนนี้โรงเรียนทำการปิดเรียนการเรียนการสอนกันอยู่นะคะเพื่อ เอ่อมาทำการฆ่าเชื้อนะคะสถานที่นะคะการเรียนการสอนนะคะ ให้นักเรียนได้กลับมาเรียนอย่างมั่นใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่า พื้นที่ที่นี่ยังไม่มีการติดเชื้อในโควิด สิบเก้า นะคะแต่ว่าเราทำการฉีดเพื่อป้องกันกันไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ไม่ทราบว่ากำลัง ประสานงานนะคะเรื่องของการฉีดยาอยู่หรือเปล่า มันไม่ดังและไม่ชัด อืม มันไม่ดังและไม่ชัดเลย
ฮะ
เขาบอกมันไม่ดัง มือไม่ไปโดนอะไร
ใช่ไม่โดนไม่โดนอะไร เช็คดูเช็คดู น่าจะมีเสียงนะมีเสียง ไม่ไม่ได้ปิดเสียงหรอก
ทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำ ก็แบ่งกันนะคะแบ่งกันฉีดนะคะพี่พีเทพก็ฉีดไล่เรามาแล้วค่ะ เราก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหนเลยนะคะ ทางด้านโน้นนะคะห้องน้ำค่ะห้องน้ำ น้ำยาหมดแล้วหรือยังไง หรืออะไร น้ำมัน น้ำมันหมด น่าจะนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะขอเช็คก่อน
ชีวิต เอ่อมีปั๊มรอดใกล้ๆไหม ปั๊มรอดใกล้ๆใช่ ปั๊มรอดใกล้ๆมีไหม
รู้สึกว่าน้ำมันหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กะลอนในท้ายรถผมอะเอาสองลิตรพอละ เบิร์ตเอากุญแจให้เขาเอาเอาเอาโทรศัพท์มาที่ กะลอนไงอย่างนี้แหละ